สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกะแต่งตัวแต่งตัวบ่เคยใส่สินติว่า
ใส่แต่สินที่ใส่หัวยางไหมค่ะใส่นุ่งสินแบบนี้นุ่งว่าเป็น
อ๋อ เป็นเป็นผ้าถุงที่เป็นหัวยางทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ หรือไม่ก็มีเชือกมัดเลยแบบนี้ ถ้าใส่แบบนี้ใส่ไม่เป็นจริง ๆ อาจจะดูเหมือนอายุมากนะคะ แต่ก็ไม่เคยแต่งตัวแบบนั้น
ไม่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 อายุมากไม่อายุมากไม่ไม่ยังดูสวยเชงอยู่
เหรอคะ วะ
สวย
โอ๊ยมัน
เขาตั๋ว
มาสวนแดะ
หยอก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 ให้หยอกแน่ ไม่หยังนี่ทั้งนี้โอ้มาแอบถ่ายปะปะเอาบ่
ไปเบิ่งพอการใส่เนี่ย
พอการใส่อยู่ใส่อ่ะ
รถแดงแบบไร
อยู่ใส่อ่ะ
รถสิบาลานเขาจันบ่เนี่ย
เอ้ยแล้วบทอะไรนี่ละน้อย
วันนี้ละน้อยรับบทไปเที่ยวผับนะครับ เป็นเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดสำหรับละเพราะว่าละเป็นคนที่ไม่เคยไปเที่ยวกลางคืน มันเลยเป็นโจทย์ที่หนักมาก ต้องทำการบ้านแบบหนักมากนอนก็ไม่หลับ เพราะว่าจะทำยังไงให้มันเป็นเหมือนเป็นคนไปเที่ยวกลางคืน
เรา คือเราไม่เคยเข้าบาร์
ไม่เคยเข้า
ในบาร์นี่มีการ์ดไหม
มี อ่านหนังสือมา
อ๋อ
ในหนังสือบอกว่ามีการ์ด มีการ์ดเข้าไปมันก็จะมีแบบอ่าการตรวจบัตรอะไรอย่างเงี้ย การตรวจบัตรเข้าไปก็จะมีโต๊ะ
อันนี้คือเราอ่านหนังสือมา
อ่านหนังสือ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 
ว่ามีในในนั้นจะมีการ์ด
ใช่ โต๊ะยาวก็จะโต๊ะสั้นก็อาจจะมีสี่สี่โต๊ะ
โอ
หรือว่าโต๊ะยาวก็อาจจะมีหกถึงแปดอะไรอย่างเงี้ยหรือ
้ แล้วเราเคยได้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 ไลน์การ์ดมามาสักคนไหมเคยได้ไหม
ไม่เคยได้ไม่เคยได้ ไม่เคยได้
แต่เคยขอไหม เคยขอ
ไม่เคย ไม่เคยจริงไม่เคย
เคยขอไหม
ไม่เคย ไม่เคย ไม่ไม่เคยไปผับ ไม่เคยไปผับ ไม่เคยไปเลย
มาศูนย์แท้ มีไปเตรียมตัว
มาอาศัยไฟถ่ายรูป
อีหยังอีกครั้งนี่
มาอาศัยไฟถ่ายรูปจ้า
โอ้ย รับบทเป็นอะไรนี่
บอยเด็กเสิร์ฟค่ะพี่
เด็กเสิร์ฟบ่นี่
รับน้ำแข็งโซดาเพิ่มไหมคะ
มีงเขาคือเอาผู้ใหญ่แท้ละ
นี่ละมันจึงเป็นแต่
บ่แม่นเสือแหมเขาคือเอาตัวใหญ่ใส่ให้แท้
เอาแบบไปจากบ้านนอกนะ
โอ
ไปสมัครงานก่อ้น
โอ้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 
ไปสมัครงาน สมัครงานเลยแล้วก็ถอดเสื้อออกครู
นี่ โอ้โอ้โอ้เอาเอาเฮ็ดเอาไล่นี่แล้วกันสิได้เปิดวงแล้วล่ะ
พากันเปื้อน จ้าอะ
สิได้เปิดวงล่ะ
นี่สิได้แรงงานละติ
แม่นปวดหัวบ่ทันเซาอยู่เลยนี่
ข่อยคือบ่ลืมแท้ข่อยบ่พร้อม
ฮะ บ่ลึงบ่
เมื่อข่อยเป็นบ่พร้อมแม่นได้บุ
บ่พร้อมเฮ็ดจั่งใด
ใส่สูทบ่ได้
ได้ได้ไปก็ได้ลดน้ำหนักเด้อืม
ในแล้วมันใส่สูทมาทางไหน
ก็ว่าไป
เอาคือบ่ทันได้ตัดสูทอยู่
ตัดเด้ตัดเด้เอาผู้ใดนี่ขับแท็กซี่บ่
แท็กซี่ใจลอยผู้โดยสารคอยต่อขาต่อเอา
คนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง คนละเพลง
กับแท็กซี่แต่ว่า
พร้อมหรือยังความหวังสองเราพร้อมหรือยังพี่หวังพะนอ
แต่ว่ารถ แต่ว่ารถแท็กซี่อยู่ไสบุ
รถแท็กซี่บ่มีรถแท็กซี่บ่มี
รถแท็กซี่ไปไหนบุ
เอ๊พนักงานขับรถแท็กซี่พี่น้องนะครับ
แท็กซี่โดนเท
ฮะ
โดนเทแล้ว
โดนเทเตียโอ้ไม่ผู้ใดนี่ <laughs> รับบทเป็นอะไรนี่
รับบทเป็นกะหรี่เอ้ยไม่ใช่
โอ
รับบท้เป็นนักท่องเที่ยว
ฮะ
นักท่องเที่ยว เป็นผู้เป็นเกย์อีกแล้ว เรื่องนี้
เป็นน้องจูนไหมเป็นน้องจูนไหม
รับบทเป็นตัวเองอีกแล้วมอแมนรับบทเป็นเกย์อีกแล้วว่าเป็นเกย์กับเป็นกระเทยบ่กระเทยกับเป็นบ้า
ยายไล่อยู่ใส่นี่
ว่าเป็นป๋ามาถีบแท็กซี่พะนะ
นี่รับบทเป็นอะไรครับนี่
เจ้าเป็นแท็กซี่เหรอฮะ
อุ้ย
มันคือบ่มีแท็กซี่ฮะนี่ไปไปเปลี่ยนตัวใหม่ซะเปียง
เจ้าใส่เสื้อสเกิร์ตก็ได้ไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแท็กซี่
เนาะ
อันนี้เสื้อใครนี่
เพราะว่า
พี่เอามาให้เหรอ
เสื้อคู่อันเอเอามาให้เราตะเวนว่าใส่อันใหม่ซะ
อันไหนสวย
เอามันคือบ่เข้ากันแต่กับยืมหน้า
มันบ่เข้ากันแหม
บ่ข่าวบ่ข่าว
บ่เข้ากันเลยกับสูแหมสู
เบิ่งนี่
แลด โอ้อัน
ไปแต่งเสื้อไม่ไม่ใส่ด้ามนะใส่ชุดธรรมดาใส่ชุดหล่อได้ได้ไปเลย ไม่เราไม่ได้เป็นแท็กซี่
เออ มันไม่มีแท็กซี่ไง
ถามครูบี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 
เนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันผสมกันได้พี่น้องไม่เอา
เบิ่งพุ่นน่ะ เอามันก็แม่นมันก็แม่นตัวละอัน
ไม่ อ่ะมันสิโดน
นางฟ้ากับหมาวัดแหม
เออบ่บ่อยากเป็นหมาวัด
เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่งตัวเป็นป้ามากเป็นยังแต่งตัวเป็นขับแท็กซี่มากเหรอ
ไม่ไม่ใช่เป็นป่าเด้ก็ก็ยืมเพลงยืมหน้ามาเข้าฝันนี่คือเขาเป็นหนุ่มโรงงานเด้
ใช่ยินหนามาเข้าฝันไหม
อ๋อหนุ่มโรงงาน
เออ
โอ้ยก็เอาพานี่ออกได้ตัวเอาพานี่เขามานึกว่าคนขับ
เขาเขาประมาณประมาณว่าสู่เป็นเป็นนักร้องในใน
เออ
เป็นนักร้องในบาร์ค่ะ
อ่า
มาแต่ว่า แต่ว่ากะ
แต่ว่านี่เป็น
กะกะมักกันอยู่นะ
คือคือเป็นพนักงานไหมยืมหน้ามาเข้าฝันเพราะว่าคิดฮอดไหม
เบอร์ด้วยนะคะ เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะต้องหนึ่งด้วยค่ะ
อ่า partner เบอร์ห้า
อันนี้เบอร์เบอร์หานี่เบอร์หนึ่ง
เบอร์ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไปถามครูบีไปถามครูบีบริษัทกับสีแนวนี่ตัวมันมันกับเข้ากันแล้วประมาณว่าไอ้หนุ่มบ้านนากับ
จังว่าเนาะ
สาวบ้านนา แต่ว่าเขามาทำงานในบาร์เออแมนมันมาในแนวนี้นี่ผู้ใดนี่
มาในแนวนี้เนาะ มาในแนวนี้
มากเลย
ก็
อะไรอ่ะ
สร้างอีหยัง
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ยังไม่สวยเลยอ่ะ
ก็ สวยแล้วทำยังไงก็สวยเห็นไหมน้องบาสเขายังไม่พูดอะไรเลย พี่บาสก็เปย์อยู่แล้ว
ฟิว ลงผิวอยู่ พี่ปาเขาเป๊ะอยู่แล้ว
พี่น้องพาเบิงนางเอกแต่งหน้าบ่แมนบ่แมนแนวนั้นบ่เออนะ
ว่าให้ไหนว่ายังอยู่เขาสีท่าอยู่ส
เอาเอาบ่
โอ้คือว่าคือเตะ
เอาแต่คนมันขึ้นเนาะสู่ดู
คิดไปเอง ผ่าแมว
อย่า เออคือแนวนั้นล่ะ โอ้ยเป็นคนสวย น้องจูน โอ้น้องแจน
ล่าสุด จูนเจนค่ะ
จูนแจนใช่ไหม
น้องจูนเจน
จักเพลงมื้อนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าเพลงค่ะ
หาเพลง
ฝากพี่น้องติดตามได้ด้วยค่ะเด้อ นี่ ขอรับตลอดเนาะ
บ่ขึ้นน้ำเขาแล้วล่ะ
บ่คืนดอกจ้ามื้อนี้เพิ่นจ้างมาเก็บเกิบ
เก็บเกิบ
แม่จ้า
ชุดบ่ต้องเก็บแม่นบ่
แม่จ้า
ทีมงานคำผุนครับพี่น้องนะครับพระเอกนางเอกคำผุนร่วมมิตรครับอู้นยืนอยู่ใกล้ๆผุนเป็นน้องนิวมุกดานะครับพูดนะบัวนะบัวนะ <laughs> มาศูนย์แท้โอ้ยเอาแต่งหน้าแต่งตัวครับพี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้องท่าปากแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ ถ้าปากแล้วค่ะพี่น้อง
ท่าปากแล้วแล้วสวยแล้วโอ้ยบ่ท่าก็สวยท่าก็สวย
แน่นอน
นี่แหละน้องของฝาก
จะสิมาตัวหยองคนคือหลายพี่เคม
เอาอีหลี ไอ้บ่เคยตัวผู้ใดเด้
น่ะเห็นบอกมากหยอง
ไอ้เบาอีหลีไอ้เบาอีหลี
น้องก็มากหยองอ้ายก็บ้าหยองพี่น้องน้องก็บ้าย่ออ้ายก็มากย่อ
เอาบ่ สวยแล้ว สวยแล้ว
ใช่ไหม
เอาทั้งนั้นโดนล่ะคือบ่ทันแล้ว
เพื่อนยุ้มกันอยู่ทั้งนั้นก็ยุ้มกันทั้งนี้ก็ยุ้มคือกัน
บ่ อันนี้ยุ้มเองแม่นบ่
อันนี้ยุ้มเองบอกพี่ฝ่ายพี่ฝ่าย
เอาแจวแจว ฮะ
พี่ฝ่ายพี่ฝ่ายยุ้มหนาให้แม่
เอาบ่ ไปอัน
แม่น
ไปอ้วนเฮานี่บ่
อย่าบูลลี่แต่สร้างแต่สร้างอีกล่ะ
เอาหยอกน้องไหมเอากับมันอ้วนอีหลีเนาะไอ้สาย
บอกแม่นบอก เอ อ
เอาเอาเอาบ่กวนน้องให้น้องแต่งตัวพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ขึ้นโชว์แล้วนะครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ก็คือเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับกับทีมงานก็เก็บของเก็บของไปแล้วนะครับ ไปพัชลงพัชรีนะครับ กลับหมดแล้ว ทีมงานคุณครูครับ สวัสดีครับ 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 โอ้ยเฮ็ดจังไดก็ว่าอันสอนน่ะเป็นหยังเต้นแนวนั้นแหม
จนเมื่อยอ่ะพี่
เขาเอิ้นเต้นอีหยังเกาะ
พี่เขมจนเมื่อย
แต่ว่าเก่งเก่งเก่งมันบ่แม่นเต้นง่ายๆได้แบบนั้น ไม่ใช่จะเป็นกันง่ายๆแหม่
ใช ทุกคนต้องใช้การฝึกฝน
แม่น
มันหมอลำแหละพี่เขมใช้มันใช้การฝึกฝนเหมือนกัน
เต้นหมุนลงควงลงควงอยู่ว่าแม่นอันว่าแม่นลูกอันเขาเอิ้นอิหยังว่าแม่นลูกค้างแหม <laughs> โอ้ยเก่งอีหลีครับครูครู
เมื่อย
ครูตองครับนะครับ ขอบคุณขอบคุณครูตองครับ ทีมครูฝึกครับ แล้วก็ลงลงแสดงเองความสุดยอดครับ อันนี้ครูตองครับนะครับ
เพลงไหนไม่มีแดนเซอร์โอเคเดี๋ยวคุณต้องลงเอง
ครับ <laughs> เอาบาดทางนั้นผู้ใดพุ่นยังบ่ทันกลับอยู่พุ่นอีหลาคือบ่ทันกลับอยู่
รถอยู่ไหนเฮงงู
โอ้ เอาไม่กลับเราไป
อ๋อออกได้อยู่
ไม่กลับเราบ่
โอ้โหจ้า
ไม่ยังไม่กลับโอ้โอ้อยู่นี่รถคำผุนรถคำผุนรถคำผุนทีมงานคำผุนกลับ
นี่ล่ะ รถ รถที่บ้านกลับแล้ว
อ๋อบัตรคำผุนกลับแล้วอีหลาสิไปบ้านไผ่ต่อเนาะ
จ้า แม่นจ้าหนูสิไปหาเอื่อยเพิ่นเอื่อยเพิ่นมาแต่สวีทก็เลยว่า
อืม มาแต่ไสก่อน
มาแต่สวีทจ้า
สวิตไฟเฮานี่
โอ้ยสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นหนูไปอยู่กับเพิ่นนะตะกี้หนูก็
อ๋ออยู่สวิตนำเพิ่นแต่กี้อ๋อเมื่อก่อนคือไปร้องเพลงอยู่เมืองนอก
แม่นจ้า แม่นจ้าช่วงเข้าพรรษา
อ๋อ
เข้าพรรษาหนูก็ไปซุปี แต่ว่าอันมันตั้งแต่มีโควิดมานี่ล่ะหนูก็
แต่ตั้ง ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยยังบ่มีโควิด
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็ไปอยู่กับเพิ่นแล้วบัดทีเพิ่นลงมาเที่ยวมาบ้านเมืองไทยหนูก็เลยสิไปแวะเพิ่น
อ๋ออ๋อๆๆเอาๆๆเดินทางปลอดภัยเนี่ยเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เคมค่ะ พี่น้อง โอ๊ยมื้อนี้เป็นจั่งใดก็ฝากติชมแหน่เด้อค่ะอันขาดตกบกพร่องประการใดหรือว่าอันไหนจั่งใดก็
ม่วน บ่บ่ขาดบ่ขาดมีแต่เกิน
มัน ไม่เกินมันเออ อันไหนมันเกินไปก็เอาถิ้มเด้อค่ะพี่น้องอย่าอย่าใส่ใจกับคำเว้าหนูเด้อค่ะลางเทื่อมันก็มันก็เรื่องตามฟีลตามอันนี้
เออ มัน ไม่ มันบนเวทีเดะ
มันเทิงเวที
บนเวทีคือศิลป์แสดงศิลป์แสดงของเราคือเราเรานึกอิหยังได้เราก็เล่น
มันสด
ด้วยที่ว่าศิลป์ของเราเป็นหมอลำซิ่งเนาะ
มันก็สด แม่นจ้ะพี่น้องห่าลางเทื่ออันเป็นหมอลำซิ่งหมู่มันก็เก้อเขิน
แม่น
มันก็เพ้อมันก็หยังแหน่ห่มู่เขาหมู่เขาก็แบบเป็นหมอลำหมู่เขาก็เคียมๆแต่ว่าหนูน่ะก็บ่บ่คือหมู่จั่งซี้นะแม่น
แม่น ใชๆๆ แม่น บางบางทีเราอยู่ผู้เดียวเราก็ต้องสะเดิดเนาะ
ค่ะแม่นมันก็มันก็แบบอันนี้แหน่แม่นน่ะค่ะ
เราก็ต้องสะเดิดให้มันได้ คือ enter entertain เจ้าของ entertain ผู้เบิ่งพร้อม
แม่นแม่นจ้ะจั่งว่าอันหนูอันก็ล่ะก็ฝากพี่เขมนำเบิ่ง
สิมาฝากหยังอ้ายอ้ายตัวฝากอีหล่า
บ่พี่เอาให้พี่เขมเบิ่งเอาน้องตั่ว
โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
เจ้าของอันนี้พอแรงแล้วเออนั่นล่ะ
เอาเก็บของเก็บของครั
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
แม่นหยังอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดล่ะ
เดี๋ยวสิบอกทุกฟัง
กำลัง
เดี๋ยว
จะเป้า
อิหยัง
หัวหัวหน้าน้อยของใจ
ว่า
ว่าเมื่อนั่นเพิ่นว่าเมื่อ
บ่มือคือสากเสร็จนี่
เมื่อเมื่อนางเอกเมื่อหมอลำหงฟ้าคือสาแค่
สิไปให้เพิ่นจับใหม่
เลยสิมาเบิ่งไหมว่ามันแม่นบ่ที่ว่า
ถ้าผมต้องไปถามมึงเนี่ยโอ้
ไปสิพาไปซั่นไป
เหตุการณ์ในเวทีมื้อนี้
ผู้นี้ผู้นี้ครับมีมีส่วนร่วมในเหตุการณ์
แม่น
เอาผู้อยู่นำเด้ผู้อยู่ทางข้างเด้เอาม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 าซั่น
สรุปแล้วแม่นผู้ใดสนะ
ก็บ่ฮู้คือกันเลยสิ
มามามา
โอ้ยรับตา
มา
สรุปแล้ว
ไหมผมตาผม
มามา
บ่สิ
ไม่เอา
เออมามา
มาพิสูจน์กันว่าสรุปแล้วเป็นหัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่
เออมามาเออมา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 
มื้อนี้สิมาพิสูจน์กัน
เออมามา
เพิ่นว่านั่นเพิ่นสนใจอยู่เรื่องเวทีซั่นดอก
แม่นสิว่าพิสูจน์ว่าอันหัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่ซะเด้
เดี๋ยว มีแต่คนสงสัย มีแต่คนสงสัยบัด
เขาว่าหัวหน้าน้อยหัวหน้าน้อย
หัวหน้าน้อยข่อยของใจว่ามือเจ้าคือคือสากแท้
สรุปแล้วจะเอิ้น เออ
เลยสิมาเบิ่งไหมเลยสิมาขอเบิ่งมือเนี่ยมือคือสากแท้มันแม่นบ่แม่นบ่ยังเกิดยังขึ้นบัน
แม่นว่า มือคือสากแท้แต่นี่
หนูถือรูปมา
บ่เป็นหยังอ้ายอยู่ทางข้างเอามือเพิ่น
ตายทั้งเวที
ไอเคม
เบิ่งล่ะเอามือเพิ่นเบิ่ง
มันเป็นหยัง
กำหำกันดอกบัดนี้
เนี่ย
โอ้ผมใบเบิ่งเลยนะครับว่า
ว่ามือข่อยสากแม่นบ่มันรับตาอยู่มันเลยสิมาเบิ่งไหม
รับตาบายแหม รับตาบายมันจังสิได้
กะรับ ก็กะมือนี่ละบายโอ๊ย
เออรับรับตาจับมือน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามานั่นเขาเข้ากับถือคือกันนี่เขาหูสึกว่ามือที่หบายเขามันเหม็นบ่แม่น
บ่บ่ละ
เมียน
ตอนจับ
อ้วนๆบ่แม่นบ่
เมียนเป็นตะสากไหม
ตอนนั้นเราลองเพลงว่ากำไม่มือมันใคร
มันอ้วนๆนี่
ว่าว่า
อ๋อตอนเออ
ลูก
ตอนล่ำ
ลูก
ลูกค้า
กับไม่มือมันใครฮะ
สรุปจังไหนเนี่ย สรุปอีแก่ตัวจังไหนวะ
บ่แล้วพี่น้องบ่แล้ว
บ่แม่นนั่นบ่ค้ากางเกง
ลูกแล้วได้เจ้าเล่นผิดคนแล้วดิหัวหน้าเรียนเล่นหัวหน้าหน่อยดิเจ้าเล่นผิดคนแล้วดิ
จังไหนลูกลูกขึ้นขวกบ่ได้แมว
เท่าไหร่ประเด็นเดียว
มีแต่คนเข้าลากไป
สากก็สาก ลูกขึ้นซื้อขวกแล้วแมว
โอ้ยคือสายหัว
เพื่อ
บอดบอดอยู่สายบอดจะ
มันหลุดนะ
เอา
ร้องไห้เลย
รับตาจับมือล่ะล่ะเอามือให้เพิ่นจับรับตาจับมันจังสิฮู้
รับตาที่ล่ะ รับตา
รับตา น่ะ เห็นบ่
ก็แม่น
รับจากไหน
โอ้ยนี่เห็นแล้วนี่ต้นต่อเห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นว่านี่
บ่แม่น
ว่าแล้ว
ลูก
บ่แม่น
รับจากไหนคือมื่นตาโบ
สุดเลยนี่
บ่
โบอยู่
โมเมน
มารับเด้อกี่สี่มื่นตาโยหันมา
ไอ้เนี่ยมึงเนี่ยครับว่ามันของใจไหม
เอา เนี่ยมันก็จะรับตาด้วยสั่น
มันมันของใจครับ มันของใจจริงๆ
มันตัวบายมือเขาเด้เนาะสิมันตัวบายมือเอื่อยเด้เนาะเห็นเอื่อยมากผู้เดียวกับตัวเอาตัวเอา
เออเออ
โอ้ยก็อยากไป
เออ
ครับ
กระยาไปแล้วครับ
มื้อนี้เอื้อยมันว่าผู้ใหญ่บ่กล้าบายแห้งปานไหนเนาะก็เลยบ่ได้พิสูจน์ว่าหัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่ซะเด้
อืม เอาพิสูจน์กันเอาพิสูจน์กันเอาพิสูจน์กันเอา
อยากฮู้ว่าเป็นหัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่
โอ้เนี่ยเพิ่นเพิ่นตอบรับหัวหน้าน้อยไง
โอ้
แมนแมนความเพิ่นเหรอครับ
เอิ้นแต่หัวหน้าน้อยหัวหน้าน้อยติ
นี่หัวหน้าใหญ่ นี่นี่นี่พี่สุดไปสุดไปพี่สุดไป
เนี่ย เป็นไหน อยากลองคักสาใจว่าบานที่นี่
นี่พูดฟัง
ครับ
ร้องใช้ได้เลย แต่สายใยเขินๆไปหน่อย
ยังไม่เขินไม่เขิน
พี่มด ชุด
เว้ยพี่ก็ว่าน้องน้องไม่เขิน
ชุดมันอันนั้นไม่ได้
บอกผมว่าไม่เขินไม่เขิน
พูดได้
ชุดนางงามแต่ว่ากะมันงะบ่ได้
ยังไม่เขินไม่เขิน คือใช่ ผมผมไล่ต้อนน้องน้อง น้องกระโปรงน้องสั้นน้องก็เลย
เดินไม่ค่อยสะดวกเออ
เดินลำบาก
มันชุด
แต่
อืม
นางงาม
ว่าในสุดยอดเออ
<laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมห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 าเพลงใหม่มาเกี่ยวกัน อุ้ยผู้ใดน่ะลาคืออยู่ในเงามืดเถอะพุ่น
เพิ่นสิไปสัมภาษณ์
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีค่ะอ้าย
เพิ่นจิเพิ่นจิไปใส่ก่อนเพิ่นจิไปลุ่มกัน
เพิ่นสิไปสัมภาษณ์อันหัวหน้าคนใหม่
โอ้หัวหน้าใหม่
เขาพิสูจน์ว่าหัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่ว่าซั่น
หัวหน้าน้อยหรือหัวหน้าใหญ่เขาเริ่มพิสูจน์กันอยู่ตอนไหน
บอสไง นี่คือบอสนี่
อ๋อคุณยัง
หัวหน้าน้อยนี่นี่หัวหน้าน้อย
หงฟ้านามวงศาเหรอ
นี่แต่คนไทยคลิปแท้
หงฟ้านามวงศาบอส บอส
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่พี่หมายก็พูดไป
เฮ้ยผู้ใดผู้ใดมานะวงการวะ
ไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้ยเมื่อกี้กำลังพิสูจน์อยู่ว่าหัวหน้าใหญ่หรือหัวหน้าน้อยสินเด้
เอาเมื่อกี้มีคน
หัวหน้าหน่อยหัวหน้าหน่อยใหญ่
นั่น
หัวหน้าน้อย
นั่น เพิ่นเพิ่นตอบมาแล้ว
เวียนวักบ่เวียนวักบ่
คอยได้ยินมา
เวียนวักบ่บ่หั่น
เออเออ
คอยได้ยินมาเขาบอกว่าหัวหน้าหน่อยไง
เออได้ยิน เออเออ
น้อยใหญ่
หัวหน้าหน่อยไง
หัวหน้าน้อยก็ไปซื้อแต่ว่าใหญ่นี่น้ำหลัง
เฮ้ยโอ้ย สงสัยอยากใส่น้ำวงศาครับ
บอกเขา
เออ เอาสิสงสัยอยากใช้นำวงศาเอาแล้วบัดนี้
อยากใส่น้ำองศาของเพิ่นหรือว่าอยากได้น้ำองศาของไงของน้อยหรือของใหญ่
ขอสัมผัสนะครับ
อยากใส่น้ำองศาของน้อยหรือของใหญ่
บ่มักบ่มักเบารุ่นน้องแน่บ่
เออเอ
มัก
อ
อยากใส่น้ำองศาของน้อย
เอ้
ลองเพลง
ย
เดี๋ยว
กันดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ธรรมดา
เดี๋ยวนี่โน่
ครับ
ให้ให้อ้ายถามแน่ล่ะ
ตัดสินใจ
อยู่มาสี่ปีเขาก็ได้ยินนี่โน่เว้า
อันนี้น้ำ
เออ
เออ
เว้าคำแบบ
องศาหน่อย
เอา
นี้ไหม
อันนี้ลูกของอ่า
บ่บ่บ่บอกความเชื่อได้โอ
อันนี้ลูกของพี่พ่อนะพี่
เตี้ย
เอาเอา
นาที
อันนี้คือคือของของใจนะ
มานี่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 
เออ
ฟ้าหงสาแห้ง
บ่ เห็นเอวสาว
พอของใจมา
มัก
เสียดิ
เอาเอาเคลียร์
ของซาหงฟ้าหง
มาเคลียร์ดูมาเคลียร์
ผมแต่
เดี๋ยว
มักของฟ้าหงสาแห้งตอนนี้หัวหน้าหน่อย
เออ
อย่าปากอย่าปากเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง
บ่ว่าบ่กล้าเก็บ
มา
มีแนว
ของนะ
มีแนวสิบอกสู่ฟัง
ตอนนี้ว่าเก็บของเลยมัก
แม่น
เออ
ของฟ้าหงสาแห้งหัวหน้าหน่อย
เออ เออ เอาบอกไป
เออ เอาจังไหน
เอาจังไหนเคลียร์
เอาแต่ละ พ่อให้น้องพ่อให้น้องไอ้ายมีแห้งจับมือน้อง
มองน่ะเอาจังไหน
จับมือน้องแน่
จับมือน้องแน่
บ่พี่พิสูจน์นะว่ามือสากแท้
เออ
เออ
บ่เพราะว่า
บ่จับมือแน่เอาจับมือ
ตอนตอนจับจังเวทีเนี่ยมันหลับตา
ตอนจับนะมือสาก
เอาจับมือให้จับมือ
อันนี้คือหัวหน้าหน่อยหงฟ้าหงัสา
เออห วหน้าน้อยบักใหญ่จับดู
เอา
ถ้าโอ้โหจับเดี๋ยวนี้
เอาจับ
เอ
เออตายแล้วบัดนอนหลับเอาไปเมื่อบัด
อ แม่นมือเดียวกันปะ
เอาไปไม่ไม่ได้ให้จับหลายก็นั่นมา
ไป อีหยัง
มือเดียวกันปะ
อีหยังอะ